สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน ตอนนี้แอดจะเล่นสดๆนะของอ่ายี่กี่นะคะ เป็นของลอตโต้ วี ไอ พี นะคะอ่า สำหรับสมาชิกที่ซื้อสูตรแอดไปแล้วนะคะ สามารถเล่นสูตรที่หนึ่งได้นะคะสำหรับตอนนี้เนาะ แอดคำนวณในรอบที่ห้าสิบนะคะ แอดจะเล่นในรอบที่ห้าสิบนะ คำนวณได้สองกับเจ็ดนะคะ ได้สองกับเจ็ดเนาะ สมาชิกท่านใดค่ะที่ซื้อสูตรแอดไปแล้วนะคะของ ลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ สามารถ เล่นสูตรที่หนึ่งได้นะคะ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะยังไม่มีสูตรในการเล่นนะคะจิ้มมั่วๆไปในแต่ละวันสามารถทักมาซื้อสูตรกับแอดได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม มี ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะคะ มี ไอ ดี เดียวนะ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะสมาชิกต้องดูทางในการเล่นเองนะคะแต่ในห้าสูตรนี้สามารถเล่นได้ตลอดชีพนะคะซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับ ยี่กี่นะคะอันนี้เป็นเว็บลอตโต้ วี ไอ พี นะคะแอดเล่นสดในรอบที่ห้าสิบค่ะคำนวณตามสูตรหนึ่งนะได้สองกับเจ็ดนะคะสมาชิกที่ทักมาซื้อสูตรลอตโต้ วี ไอ พี นะคะจะได้ทั้งหมดห้าสูตรค่ะเป็นสูตรสองตัวใช้รูดสิบเก้าประตูบนล่างนะหรือสมาชิกไปดัดแปลงเล่นวิ่งวิ่งบนรุ่นล่างก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเด้งออกนะคะรอสักครู่ค่ะ อ่าสมาชิกท่านใดค่ะที่ซื้อสูตรอ่าลอตโต้ วี ไอ พี ของแอดไปแล้วนะคะสามารถเล่นสูตรที่ หนึ่งได้เนาะ อ่าสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อ่า อ่าตอนนี้แอดเล่นในรอบที่ห้าสิบนะคะรอบที่ห้าสิบเนาะ คำนวณตามสูตรได้สองกับเจ็ดนะคะสองกับเจ็ดนะ สมาชิกท่านใดค่ะสนใจซื้อสูตรยี่กีนะคะลอตโต้ วี ไอ พี เอาไว้ใช้เองสามารถทักแอดมาได้ค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม มี ไอ ดี เดียวนะคะย้ำว่าสูตรสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะในห้าสูตรนี้ อ่าเดี๋ยวรอลุ้นผลนะคะ อีกประมาณ ห้า นาทีได้นะ ห้า นาทีได้แต่แอดอาจจะขอจบไลฟ์สดก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาปักผลไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ อ่าสมาชิกท่านใดชื่นชอบในการเล่นยี่กีนะคะ สามารถทักมาซื้อสูตรกับแอดได้นะคะ มีอ่าเว็บรวยนะคะ ตอนนี้เว็บรวยลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ เว็บหวยห้องสีฟ้าแล้วก็เว็บมาวินนะ อ่าสนใจทักมาค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม แอดขายสูตรนะคะ ถ้ามีสูตรดีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะ ไม่ต้องทักมาซื้อก็ได้นะคะ ใช้สูตรตัวเองไปนะคะ อ่าใช้สูตรตัวเองไปเลยนะ สมาชิกที่ซื้อสูตรไปแล้วตอนนี้แอดเล่นสูตรหนึ่งค่ะ สมาชิกลองย้อนทำดูนะ โอเคค่ะ เรารอลุ้นผลเนาะอีกประมาณ สาม นาทีค่ะสำหรับลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ อ่าตอนนี้แอดเล่นในรอบที่ ห้าสิบ นะจ๊ะ คำนวณตามสูตรได้ สอง กับ เจ็ด นะ อ่าถ้ายังไงเดี๋ยวแอดมาปักผลให้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าผลออกแล้วเนาะ ส่วนสมาชิกท่านใดสนใจซื้อสูตรทักมาค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ